ครับ มื้อนี้ก็ขออัปเดตสวนไผ่บงหวานของเฮาครับ ของบ่าวภูไทพลัดถิ่นครับ ใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้ว ต้นใหญ่ก็ใหญ่แล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้เฮายังไม่ได้ทำการสางกอครับ เดี๋ยวมาดูก่อนครับ ใหญ่แล้ว เฮาก็เริ่มให้น้ำ ถ้าเฮาการสางกอนี่สิได้การเลยครับ สางกอแล้วก็อัดน้ำอัดปุ๋ยนี่ คิดว่าหน่อมันจะออกเลยครับ นะครับ มันก็เลยแห้งเหี่ยวนะครับช่วงนี้ เพราะว่าด้วยเวลาที่เฮาค่อนข้างที่จะจำกัดจำเฮียนนะครับ เราก็เลยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะกว่าครับ เพราะอยู่ที่สวนของเราก็ เราก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับ บ่าวภูไทพลัดถิ่นปลูกหลายๆอย่างนี่ครับ ต้นเขาก็ใหญ่แล้วครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 9 แล้วนี่ครับ ครับ ข้างในครับผม เราก็พยายามให้น้ำอยู่เรื่อยๆครับ ให้น้ำเรื่อย แล้วก็แต่เราไม่ได้ให้เร่งน้ำมากจนเกินไปนะครับ ก็ดูแลรักษาไปเรื่อยๆครับผม วันนี้เราก็เลยพามาอัปเดตสวนไผ่บงหวานที่เขมราฐครับ บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่อำเภอเขมราฐกันนะครับ วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศมาอัปเดตครับ เฮาไม่ได้อัปเดตสวนไผ่มาเหิงแล้ว มาโดนแล้วครับ อยู่ที่อำเภอเขมราฐ สนใจทักไปทักมา ผ่านไป โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกอยู่ครับ ถ้าสนใจก็แวะมาเที่ยวมาชมครับ สอบถามได้ครับผม วันนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่นก็มีได้เพียงหลาย เอามาฝากมาต้อนส่ำนี้แล้วครับ สบายดี แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ